สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นหนึ่งปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนค่ะ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาตี 9ตัวค่ะเวลาตี 10:20ค่ะ ภาคใต้มีเมฆบางส่วนค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาตี 10:30ค่ะ ภาคใต้ตอนบนตัวไม่ปกคลุมฝนค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาเวลาตี 10:30ค่ะตัวไม่ปกคลุมฝนเช่นเดียวกันค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ 36.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอประแซงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้วัดได้ 21.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอประแซงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี24ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของแหลกว่าค่ะจนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วกันมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 22 ถึง 26 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง 30 ถึง 35 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศระหว่างวันที่4ถึง10 กุมภาพันธ์ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างวันที่4ถึงวันที่9ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ10ของพื้นที่ค่ะส่วนวันที่10 กุมภาพันธ์ค่ะจะมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเลยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน